เมื่อ Digital คือสิ่งสำคัญในชีวิตประจำวัน หน่วยงานภาครัฐจึงต้องปรับตัวสู่การเป็นรัฐบาล Digital ร่วมเดินทางและสร้างรัฐบาล Digital ไปกับพวกเรา DGA
ก็ในส่วนของเทศบาลนครลำปางครับก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการพัฒนาในระบบ Digital นะครับเรื่องขององค์กรอัจฉริยะเรื่องของ Smart City นะครับเรื่องของการให้บริการประชาชนในรูปแบบการส่งเสริมสนับสนุนให้ประชาชนได้เข้าถึงในการบริการโดยความรวดเร็วและความโปร่งใสนะครับเนาะ
เนื่องด้วยเทศบาลตำบลเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับเป็นเทศบาลที่อยู่ในจังหวัดที่ เป็นแหล่งท่องเที่ยว ซึ่งผมคิดว่าในการนำเทคโนโลยีมาใช้ควบคู่กับการบริหารการจัดการของเทศบาลจะเป็นการนำพาให้คนในเขตเทศบาลตำบลเหนือคลองรวมถึงประชาชนที่มาท่องเที่ยวในจังหวัดกระบี่และขับผ่านเทศบาลตำบลเหนือคลองจะได้ เข้าสู่เทคโนโลยีรวมถึงการเข้าถึงการพัฒนาของทางเทศบาลตำบลเหนือคลองที่มีสู่ชาวบ้านไม่ว่าจะเป็นแค่เพียงในเขตเทศบาลหรือชาวบ้านที่ขับผ่านเทศบาลตำบลเหนือคลองจังหวัดกระบี่ครับ
จุดเริ่มต้นทราบถึงปัญหาขององค์กรของภาครัฐในยุคเดิมๆเนี่ยเราใช้ระบบเทคโนโลยียังไม่เข้าถึงเท่าเทียมกันนะครับปัญหาขององค์กรในการเข้าถึงของเทคโนโลยีต่างๆแพลตฟอร์มต่างๆยังไม่มีนะครับ เลย เป็นจุดเริ่มต้นที่ นำท้องถิ่น ของเทศบาลตำบลนางแลเนี่ยเข้าถึงถึง เทคโนโลยีของท้องถิ่น Digital
คิดว่าระบบนี้มีประโยชน์กับ ทั้งหน่วยงานและก็ประชาชน นะครับก็เลย คิดกันว่าเอาเราควรจะนำร่องก่อนดีกว่าดีกว่าจะมาตามเขาที่หลัง
หนึ่งในนโยบายที่สำคัญของเทศบาลเมืองแสนสุขคือนโยบายการพัฒนาตัวเองไปสู่ความเป็นเมืองอัจฉริยะครับและแน่นอนว่าปัจจุบันนี้ในการให้บริการภาคประชาชนเนี่ยจำเป็นที่จำเป็นที่จะต้องใช้บริการทางด้านเทคโนโลยีนะครับเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับทั้งตัวผู้บริหารเองแล้วก็ตัวหน่วยงานราชการและที่สำคัญที่สุดก็คือเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนครับโดยเฉพาะในเรื่องการร่นระยะเวลาในการดำเนินงานเกี่ยวกับราชการนะครับรวมถึงการลดภาระในการเดินทางเข้ามาที่เทศบาลโดยความจำเป็นเท่านั้นนะครับ
ปัญหาอุปสรรคเรื่องแรกก็คือเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับระบบคอมพิวเตอร์ระบบ network แล้วก็เรื่องของ บุคลากรต่างๆที่เรา ไม่มีความพร้อมนะครับซึ่งตอนนี้เราให้ความสำคัญตรงจุดนี้มากนะครับ
ครับในส่วนของปัญหาที่พบเจอในเขตเทศบาลตำบลเหนือคลองเป็นความห่างกันระหว่างชาวบ้านแล้วก็เทศบาล คือระยะห่างตรงนี้จะเป็นระยะห่างที่ ไม่ใช่ระยะห่างระยะทางนะครับเป็นระยะห่างในการนำเทคโนโลยีมาให้ชาวบ้านได้สัมผัสได้เข้าสู่และเข้าถึงนะครับ
ปัญหาก็คือในเรื่องขององค์กรของภาครัฐเนี่ยเราใช้ระบบการสื่อสารหรือการใช้กระดาษมาเยอะการเข้าถึงเทคโนโลยีต่างๆเนี่ย ขององค์กรเนี่ยของภาครัฐหรือของท้องถิ่นเองเนี่ยมีความ ลำบากหรือว่ามีความขั้นตอนเยอะแยะนะครับเพราะนั้นก็ อยากจะใช้ระบบท้องถิ่น Digital มาช่วยแก้ไขปัญหา และตอบสนองความต้องการของประชาชนในการเข้าถึงถึงตัวเทศบาลเองถึงตัวอปทเองครับ
ครับปัญหาและอุปสรรคมันมีอยู่แล้วนะครับหนึ่งเรื่องของบุคลากรนะครับไปทำงานใหม่การต่อเนื่องมันก็ลำบากนะครับปัญหาและอุปสรรคมันเป็นอย่างนี้
ทางผมคิดว่าเพื่อนๆเทศบาลหลายๆท่านกับภาคประชาชนเนี่ยก็คงจะมีปัญหาคล้ายๆกันก็คือว่าการซ้ำซ้อนในเรื่องเอกสารการติดตามเอกสารแล้วก็เรื่องระยะเวลาในการเตรียมการเอกสารนะครับแล้วก็หลายๆครั้งที่เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคก็คือการที่ผู้บริหารเนี่ยจำเป็นจะต้องนั่งอยู่ที่สำนักงานซึ่งปัจจุบันเนี่ยหลายๆเทคโนโลยีสามารถช่วยลดปัญหาตรงนี้ได้ก็คือสามารถทำธุรกรรมทางออนไลน์และตัวผู้บริหารเองอย่างผมเนี่ยสามารถ ลงนามเอกสารในหลายๆส่วนได้ในขณะที่ตัวเองเนี่ยมีภารกิจอื่นที่ไม่ได้อยู่ประจำที่สำนักงานนะครับและที่สำคัญเองก็ก็คือเป็นการที่จะติดตามแล้วก็เป็นการป้องกันการตกหล่นเอกสารซึ่งถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะครับในการดำเนินบริหารจัดการราชการเป็นต้น
ทีมงานของทั้งองค์กรปกครองท้องถิ่นนะครับทั้ง ทุกๆรูปแบบนะครับเนาะเข้ามาดำเนินการในรูปแบบของระบบ Digital นะครับให้เข้าถึงประชาชนนะครับประชาชนได้เข้าถึงในการให้บริการต่างๆแล้วก็เรื่องของการให้มองถึงภาพลักษณ์ของ องค์กรให้มีความเป็น ทันสมัยนะครับมีความเป็นศิวิไลซ์แล้วก็เท่าทันเท่าเทียม ขององค์กรต่างๆในประเทศครับ
เรียนเชิญนะครับอปททุกที่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าถึงระหว่างเจ้าหน้าที่ของรัฐ กับระบบรวมถึงประชาชน และเจ้าหน้าที่ของรัฐนะครับทั้งสามส่วนนะครับจะทำให้ทุกๆท่านได้เข้า สู่กระบวนการความใกล้ชิดยิ่งขึ้นนะครับทำให้ลดช่องว่างในการที่จะได้สัมผัสได้เจอกันนะครับ
ครับเทศบาลตำบลนางแลได้เปิดศูนย์ของ ท้องถิ่น Digital โดยร่วมมือกับ DGA นะครับเปิดศูนย์ ให้ท้องถิ่นใกล้เคียงได้มาใช้เทคโนโลยีใหม่คือท้องถิ่น Digital โดย DGA ที่จังหวัดเชียงรายเชิญชวนนะครับอปทใกล้เคียงหรือว่าจังหวัดใกล้เคียง สัมผัสใช้ รับรองว่าเจ๋งจริงๆครับ
ครับก็สำหรับอปทต่างๆนะครับที่อยากจะ ใช้ระบบนี้นะครับก็เชิญชวนมาดูงานที่เทศบาลตำบลนิคมพัฒนาได้เราก็จะมีเจ้าที่คอย present ให้เลยเอาให้มันรู้ไปเลยว่าเออ อันนี้ ได้ผลจริงๆ
ครับระบบท้องถิ่น Digital เป็นระบบที่ผมคิดว่าปัจจุบันมีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างพวกเราเนี่ยต้อง เข้ามาศึกษาและนำมาใช้นะครับเพื่อที่จะอำนวยความสะดวกให้กับทางประชาชนของเราเองนะครับแล้วก็รวมถึงตัวผู้บริหารอย่างเราแล้วก็ตัวข้าราชการแล้วก็พนักงานทุกคนในเทศบาลจะได้รับประโยชน์ตรงนี้ร่วมกันทุกฝ่ายนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีเหตุผลใดๆที่เราจะไม่เข้าร่วมครับ